ครับกดน็อกเลยลูกอะไรเมื่อกี้
โดนโดนเข่าตีเขาหน้าครับแล้วก็มีศอกด้วย
แล้วก็ซ้ำเลยต่อหลับเลยนะ
หลับครับ
เราเนี่ยต้องบอกว่าก่อนชกนี่เลทเป็นต่อเยอะเลย เป็นทีเด็ดของหลาย ๆสำนักเลยวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ
ครับ
ยังไงบ้างฟอร์มเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นี่เราเสมอสองไฟต์เลย
ครับ
สี่ไฟต์หลังสุดดีกว่า
สีไฟล่างสุด ชนะสองเสมอสองครับ
เออ ยังไม่แพ้ใครนะแต่วันวันที่เสมอนี่ก็
ยัง ก็
ดูว่าน่าจะชนะ
ครับ
อืมอ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างเนาะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆในค่ายครับ พี่แชมป์ด้วยครับ ที่เทรนมาให้ครับ
อืม ซ้อมอยู่ที่สจรุวัน
สจารวนครับ
อืมก็เนื้อตัวดีๆเลย
ครับ
วันนี้ก็บอกว่าชนะอีกหนึ่งไฟต์ห้าไฟต์หลังสุด
ชนะครับ
ชนะสาม
ครับ
ชนะสามเสมอสอง
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
สิบแปดครับ
อืมสิบแปดแล้วหน่วยก้านดีๆเลย น้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
ห้าสิบห้าเลยบอกถ้าเป็นปอนด์เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยถ้าต่อยก็ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดก็ได้ครับร้อยเก้า
อืมก็ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดน้ำหนักที่ดีสุด
ครับ
ไฟต์หน้าน้ำหนักไหนดีน้อง
ร้อยสิบก็ได้ครับ
ร้อยสิบก็ได้
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด
อืม เดี๋ยวคุยกับพี่แชมป์หน่อยพี่แชมป์
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าฟอร์มสดเหลือเกิน มีเสมอกับชนะ
ก็ เด็กตั้งใจครับผม ครับผมก็คือปล่อยแต่ละตัวคือถึงมาแทนถึงมาอะไรก็การเตรียมตัวครับผม
อืม วันนี้ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวัง
ก็ครับผมเด็กพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ถึงน็อกเลย ตอนนี้ที่ปัจจุบันเนี่ยมีนักชกรวมๆกี่คนพี่ที่ซ้อมอยู่ที่สจรุวัน
ครับ เจ็ดแปดคนครับผม
อืม
ครับผม
ผลงานเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะ
ครับผมก็ตั้งใจทุกคนครับผม
อืมมวยรอบพี่แชมป์ถามถึงเจ้าเพชรนำชัยหน่อย
ครับ ก็แล้วแต่วาสนาครับผมเด็ก
ไปเจอ เจอเจอตัวเก่งเลย
ครับผมก็แล้วแต่วาสนาเด็กครับ แต่ว่าต้องซ้อมให้หนักขึ้นนะครับ ก็คือเราไม่เต็มเวทนะครับ
ครับผม
ครับผม
ในสายเพชรนำชัยเนี่ยมีฉลามดำเพชรนำชัย เพชรสังวานเกาะเต่าพี่แชมป์มองว่าจะติดหนึ่งในสองผ่านรอบสี่ได้ไหม
ครับผมครับผม ไอ้พวกเกาะเตาพวกเพชรสังวานผมไม่กลัวครับ
ก็
ผมกลัวแต่มวยฝีมืออย่างเดียวครับผม
มองฉลามดำว่าเป็นตัวที่กลัวสุด
ครับผม ผมกลัวมวยฝีมืออย่างเดียวครับ
อ่ะสุดท้าย สุดท้ายฝากพี่แชมป์ฝากแฟนคลับสอจรุวันหน่อย
ครับผมฝากแฟนคลับ FC สจารุวันครับผม ฝากติดตามผลงานเด็กทุกคนครับผม มีความตั้งใจครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมนี่ครับพี่แชมป์พี่แชมป์บอกว่า